สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
กับน้องพีพี
ก็น่ารักครับน้องน้องน้องเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีมาก เวลาเจอกันตั้งแต่วันแรกน้องก็จะชวนคุยน้องเห็นผมแบบ วันแรกๆเป็นคนนิ่งๆ แต่เมื่อวานน้องบอกว่าทุกวันนี้ แยกพูดไม่ทันพี่ก้าวแล้ว
แรกเลยค่ะนี่เพิ่งเจอกันวันแรกเลยตื่นเต้นมาก ตัวด้วยนะคะ
พี่ก้าวพูดน้อย แต่ว่าพอหลังๆกลายเป็นแบบอู้แบบพูดเก่งเหมือนกันเป็นคนพูดเยอะ แล้วก็เป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนมีน้ำใจ
ก้าวเป็นผู้ชายที่ให้เกียรติผู้หญิง แล้วก็take care ผู้หญิงดีมาก ไม่อยากจะนึกไปถึงแบบเวลาเขามีแฟนเลยอะ
มันทำไงก็ หมุน
ทุกคนชอบ moment ที่ก้าวแบบไปใส่รองเท้าให้พีพีใช่ไหม ขนาดมาตูมยังถึงขั้นแบบ พูดไม่ออกเลยอึ้งคือแบบ มันจริงมาก
เอาฉันว่า 9PP
ชอบน้องน้อยนะครับ
โอ้ย
แล้วประเด็นคือเมื่อกี้บอกว่าน้องน้อยของพี่แต่สุดท้ายบอกว่าชอบน้องน้อย อะไรเราหลอกเองอะไร
ก็โทษทีนะคะ มันออกมาจาก inner
แพ้ทางผู้หญิงแบบไหน
เอาเลยผมก็แพ้ทางผู้หญิงเอาใจเก่ง
พี่ก้าวอยากกินอุ้ย
ไม่ว่าง
อร่อยใช่ไหม อร่อย
เหมือนเจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกัน
กะทิรสชาติกะทิเหมือนกัน
พี่ก้าวชอบกินเยอะไหมมายองเนส
พี่เป็นคนชอบกินแบบบาง
ประมาณนี้พอไหม
บางๆใช่แต่ถ้าเป็นไส้หมูหยองอะชอบแบบพูนๆแต่ถ้าเป็นแบบ พวกซอสมายองเนสอะไรพวกนี้พี่ชอบแบบบาง
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เก่งขยันอะไรเงี้ยพื้นฐาน
ไหนรีวิวพีพีให้ฟังหน่อยดีกว่า ฉันอยากรู้อ่ะ
น้องเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆ ขยัน กระตือรือร้น แบบ รักที่จะแบบว่าเรียนรู้ตลอดเวลาอะไร
พี่สาวในสเปคของก้าวนี้ยัง
ชอบผู้หญิงขยันครับ อย่างอื่นไม่เท่าไหร่แต่ต้องขยันไว้ก่อน
อยากรู้ว่าพี่ก้าวเห็นหนูยังไง
พี่เห็นหนูเป็นคนยังไงเหรอ น้องเป็นคนแบบขยัน เก่งอะไรเงี้ยครบมาก
ครับก้าวครั้งแรกที่มองนะเฮ้ยเห็นหน้าพีพีรู้สึกอะไรบ้างกับ
น้องเป็นคนที่น่ารักสดใสธรรมชาติในตัวแบบของน้องเลย อยู่ด้วยแล้วรู้สึกผ่อนคลาย
ที่หลายคู่เขาก็มี spark ในกองถ่ายกันเยอะแล้วอย่างเงี้ยคู่เรามันก็จะอาจจะมีลุ้นไหมคะคุณ
ก็ให้ผีผลัก
อะไรให้ผีผลัก
แล้วแต่ผีจะผลักแล้วกันนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้
เอาไม่ใช่
ถ้ามีแฟนจะเรียกแฟนว่าอะไรคะ
หนู พี่เห็นหนูเป็นคนยังไงเหรอ เอาแบบเมื่อกี้แหละดีแล้ว หนูน่ารักอยู่แล้วพี่ชอบพี่ชอบ
เขาจีบตรงๆอ่ะ เออเขาจีบตรง
เขาจีบเรายังไงบ้างเรามีน้ำจิ้มไหมที่เขาจีบเราอ่ะ เรามีแบบอุ๊ยให้พี่ spoil พี่หน่อยได้ไหมว่ามันเราเขาจีบยังไงบ้างเราปลื้มสุดๆ
คือแบบ เขาส่งสายตาชัดไงคะ
เหนื่อยเพื่อพี่เพื่อเราสองคนไม่ได้หรอ
ถ้าจะมีความรักสักครั้งเรามันต้องแลกกับความเจ็บหนูคิดว่ามันคุ้มค่ะ
พี่มีแฟนยัง
ยังไม่มี
ให้หนูเป็นให้ไหม
อะไรนะ
ให้หนูเป็นให้ไหม
เป็นอะไร
เป็นแฟน เป็นแฟน เป็นแฟน
เป็นใคร
แฟนพี่